แล้วป่านกระปิ่งอ่อน
โอ้ยคนหญิงก็บอกตรงๆรถค่ะ
มาจากไหนส้ม
คุยบ่แข็งคุยบ่แข็
คุยบ่แข็งค่ะ
ง
เว้าบ่ได้ลูกลาเราเป็นผู้ดีเว้าบ่ได้อีสมมันเป็นขี้ข้ามันสิเว้าหยังมันก็เว้าได้ลูก
แม่ยาค่ะ
อย่างลูกลา
บุษบงว่าพี่วัฒนาน่ะต้องรังเกียจบุษบงแน่ๆเลยค่ะแม่ยาค่ะ
เป็นไปบ่ได้ลูกลาเอ๊ะจังไดวัฒนาสิมารังเกียจลูกสะใภ้ของย่าบ่จังสั่นเขาสิมาเอาเป็นนางลูกนางเมียเฮ็ดหยังอีหลายิ้มบ่ลูก
อีหลีบอกค่ะแม่ยาค่ะ
อีหลีลูกลาแต่ว่าคุณย่านี่ก็เบิ่งแปลกๆอยู่ได้ลูก
แปลกจังเลยค่ะแม่ยาค่ะ
ได้กินตูตูอยู่ได้ลูกหลา
สมกินอีสมแม่บอกค่ะแม่ยาค่ะ
มึงอาบน้ำบ่สม
คันอ่านมึงซื้อสมมาค่ะคุณหญิงค่ะ
มึงได้กินตูตูคือกูบ่
เขาก็เอิ้นนุกกุยนี่แหละค่ะแต่ว่านุกกุยมันบอกคือว่าซื้อสมซะ
กูบ่ได้หมายความว่าจังสั้นกูหมายความว่า บักวัฒนาลูกชายของกูนี่ของคุณย่านี่แหม่
เอาบอลว่าหนูบ่อาบน้ำ
มันมีพฤติกรรมแปลกๆไปแม่สมมึงได้กินคือกูบ่
หนูก็ได้กินค่ะคุณหญิงค่ะ
เป็นไง
หนูสิไหวฟังค่ะ
ว่ามาดู
อย่าว่าหนูซอด้วยค่ะ
ค่ะว่าเป็นหยังล่ะ โอ้ยกูสิหูเรื่องบ่เนี่ย
มือก้อนนี่ค่ะหนูเห็นผู้หญิงผู้ใดค่ะผมยาวตกหลังค่ะอยู่กับคุณพี่วัฒนานะคะ
ที่งามบ่ ค่ะคุณผีวัฒนา
ก็พูดด้วยค่ะเลยเนาะ
ผัวเก่าหนู
มึงหุบปากไปเลยนะมึงสิว่าคุณพี่บ่ได้นะ เรื่องเก่าเรื่องหลังมันผ่านไป
มือก้อนเนี่ยค่ะ
เอาสมมึงบ่เก่งเลยล่ะเอาเลย
หนูก็เห็นอยู่ค่ะแต่หนูก็สงสัยอยู่แต่หนูก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจังใดเนาะค่ะหนูถึงมาฟ้องคุณหญิงค่ะ
จะท่วงไปสั่นละ เอาจังสี่สะสมย่าว่า ไปลากข้อมันมาย่าสิสืบสวนเอง
ได้แล้วค่ะคุณหญิงค่ะคุณหญิงอยากค่ะรอหนูสักครู่นะคะ
ไป โอเค
คุณหญิงค่ะมาแล้วค่ะ โอ๊ยพ่อแม่อีนี่ค่ะ
โอ๊ยเดี๋ยว อย่าพึ่งบ่ต้องไปเปิดเอานางลงซะก่อนให้แม่เป็นผู้ถามเจ้าหลากมาเจ้าโดดบ่ต้องเนียมหนาเขา
คุณหญิงยามาแล้วค่ะ
ใส่ผู้นี้ติ
ผู้นี้ล่ะค่ะเฮ้ยพ่อแม่ค่ะ ว้ายใจอีหยังดอกนะ
ตายแล้ว
คนนี้ค่ะคุณหญิงยาค่ะ
โอ้คุณนี่
เล่นแล้วได้บ่แบบนี้มาส่ง เล่นแล้วทำงานได้บ่แบบ
ไปคุณประข้ามเนี่ยคุณ
ฮะ มึงก็จะฝ่ามาตีกับมึงเสียรับเก่ากูมาผู้เดียวสู้แลนมาหาชิดแตก
แม่นให้เพิ่นมาซะก่อนมาจังล่ำออกมา
คอย ว่าไม่ก็ว่าไป
ต้องเลิกไม่เด้อจ้าต้องเลิกไม่เด้อจ้า ไปอีสมไปลากคอมันมากูสิสืบสวนเองกูสิสอบสวนเอง
โอ้ยกูเรียนใจต้องวิชานะ
คุณหญิงยาค่ะมาแล้วค่ะอีนี่แหละค่ะ
มาแล้วบ่สมเอ้ยใส่ล่ะ
มาแล้วค่ะนี่ค่ะเฮ้ยคุณหญิงพ่อแม่ค่ะ
มึงเอาคนสวนมาอย่างอีสม
พระเจ้าอีหยังเหล่าละ
เอามึงทางลากกูมา
โอ้ยอย่าเพิ่งไปลากเขามาอย่าเพิ่งไปลาก
มึงบ่ต้องไปลากเขาสิล่ำมาอีส่ง
มึงมาโหลด เฮ้ย ใส่หลีบ่ดำบ่แดงอีหลี ใส่ฮะ สูนี่เป็นผู้ใดมาจากใส่
เอา สูกันได้แม่สูตัวอันนี้ตูไหม
เว้าดีๆเด้อให้มันหู้ในเฮือนไผเนี่ย
เอาเฮียนแพ้กระทางแล้วสูไปเอิ้นตูมา
มึงเว้าดีๆมึงสิกินว่าเข่า
ห่วยเกิดเป็นคนได้กินเขาวตัวบ่แม่นหมาที่ได้ไปพูดไปกิน
มันสิแล้วง่ายบ่มึงนั่งอยู่นี่ฟาดมึงไปตบผู้เล็กกูสิบอก
แล้วจังได้ กูไม่ได้เฮ็ดหนังกูนั่งอยู่ซื่อๆ
สูเป็นไผมาจากไสฮะ
เอ้า กะที่ถามกูจะบอกเก่าสูอยู่พุ่นละสูที่มาถามตูจังได้ว่าสูเป็นไผ
อันนั้นสูอันนี้กู
ใส่
นี่กูนั่นสู
อุ้ยจางจะมาตูเอาสูมาไว้กูเถอะ
มันสิแล้วบ่มือเนี่ยฮะ
พี่แม่กูแม่นั่นแม่สูแม่
มึงสิเรียนซอยไปฮอดไส
โอ้ยสอยยังที่บ้านเล็กอยู่ดีพูดกูจำไปเบิดละ
นี่ละนี่ละมองสิได้ถือตีนกูนะนะ <laughs> สอเขาหลายๆมองนี่ละ
เออแม่ลุกขึ้นไปเลย ลุกขึ้นไปเลย
มองสิได้ถือตีนนะนะมองนี่
ลุกขึ้นไปเลยยันมันเลย
นี่แท้
เออ
เออพี่
ๆ มองตู้มองกูแล้วถีบไป
กูหัวกูที่ถือตีนกูก็บ่เล่น <laughs> โอ้ย คุณนายค่ะ
ป่านนั้นว่าเขาแก่วีซ่าโอ้ยอีวีซ่าไง มาลงตะเคีย
บ่แล้วง่ายดอกสากนี่ โอ้ยเอาละมาตัวอีปอบไปกระไดชุดใจไหม
บัดเดี๋ยวเจ้าจังลงมา ใส่แล้วน้องมึงนั่น
ใช่ละน้องมึง
จำปานางตื่นเศร้าเป็นใจสั่นขวัญหาย คือดังเป็นขโมยลังสิ่งของนอนลี บ้านเฮือนมีเป็นอย่างใดกลุ่มหัวใจเป็นพล เทือ จากนางงามเลยเปลี่ยนมาบำเลอรักใครผู้สายได้ล่วงเกิน ได้ยินเสียงพนเอิญเป็นใจสั่นขวัญหาย จำปานางทั้งอายสั้นสายกับปานนั้น มาถึงไกลเมื่อประนมก้มหน้านาง คือจังสองฝ่าฟัง ท่านมีอย่างให้รับใส่ นางทำได้ดอกสูแนวเอ่ย นี่น้อ
ก็ว่าอยู่ ยายขาสวัสดีเลยเหรอลูก
ก็ มันดังอยู่เด้
ฮะ
จำปาหวานจ้า
นี่บ่อันผู้หญิงอยู่หลังบ้านของกูนั่นแม่นบ่ชม
แมนค่ะอีนี่แหละค่ะคุณหญิงอยากค่ะ
ใส่เบิ่งดูเงยหน้าขึ้นให้ฉันเบิ่งดู โอ้ยกูบ่ได้บอกมึงกูบอกน้องมึง มึงสิมาเงยเฮ็ดหยัง
เอ้า หางมันเห็นหน้าเงยหน้ากันแล้วก็เงยที่หน้า
มึงสิเงยหน้ากินน้ำค้างบ่อีอันนี้ แล้วให้ถามตรงๆเบิ่งกันนะแล้วให้ตอบชัดๆมานี่ในฐานะอีหยังฮะ
เขามาในฐานะอีหยังไอ้อยากเล่า
อีกบ
เด้อ
มึงลองหาแม่มึงติ
ลองหาแม่กูเหรอแม่กูฟังอยู่พูด
ตอบมาดู
หนูซื้อจำปาจ้า มาจากอำเภอน้ำพอง มีตำแหน่งเป็นธิดาไม้ไลออย พี่วัฒนาไปรับจำปามา เพื่อมาถ่ายทำปกหนังสือและโปรโมทตำแหน่งจ้า
แค่นั้นติ
จำปามาในฐานะเมียของพี่วัฒนาค่ะ
เมียเฮ้ย แหบเสียงสิแหบลูกหลาน ไม่อยากค่ะไม่อยากค่ะบุษบงมาอยากไปเด็ดขาดเลยก็ไม่อยากค่ะ ไม่อยากต้องจัดการให้บุษบงนะคะ
คือว่าเสียงบ่มีเจ
จัก <laughs> ล้ำบอดบ่ได้กรีดเสียงดังแฮง เนี่ย อีบ้านนอก
เงยขึ้นเงยขึ้นอย่าไปล่างอย่าไปล่างเออ
คือว่าไปจูงอันแยกกบก่อน
เออเอาลัดก้อนก็ได้ดอกเดี๋ยวลัดก้อนก็ได้ดอกมันนี่ลัดไปเออมันเวลามันเถอะ
โอ้ เพิ่นยาน อีบ้านนอก
เออตั้งแต่พบปากก็ว่าให้เล่นดอกมันนี่
โอ้เดี๋ยวมาไหมมืออื่นข่อยลาอย่ามา
ยัง
มืออื่นข่อยลาอย่ามาพี่
วิล่ากับพ่อจำได้ยี่ดอกเฮามันวีซ่าแกแล้ว เออสมมุติไปมันเดือกเร็วๆ
พาวพาว
เอาเงาไว้เอาไป
นี่
อืม
อีบ้านนอก
อุ้ยได้ถือไม่ลูก
มึงเชิงมาดูสารรูปของตัวเอง อีลิงเข่ากุ้ง อีนางงามสามเข่งบาท มึงจงจำใส่สมองของมึงไว้ให้ดี ว่ากู คือเมียของพี่วัฒนาแต่เพียงผู้เดียว
คนเบิ่งหมอลำ
บ่แม่นชนิดกับโคกกับปากคือมึง ใจเย็นๆค่ะลูกสะใภ้ของย่าค่ะ ไล่มันหนีเลยค่ะแม่ย่าค่ะบุษบะอกบุษบงบ่ชอบ เดี๋ยวย่าสิจัดการเอง อุ้ย ย่านี่บ่เชื่อเด้อว่าวัฒนาสิเอาผู้หญิงบ้านนอกคอกตื้อแบบนี้มาเฮ็ดลูกเฮ็ดเมีย
เบิ่งแม่ยา
แล้วเบิ่งเนี่ย
เตะข้าง
คนเบิ่งหมอลำแม่
กันโย
เขาอินนะ
จะบอกให้หมอลำได้ยินไหมล่ะ
คนเบิ่งหมอลำ
เออแม่ล่ำได้เออตอน
เธอต้องมาแท็กซี่
หลังจากบุษบงให้แล้วแม่สิล่ำเออแต่ว่าแม่ก็สิบอกอยู่ว่า
แม่จะมาล่ำ
แม่สิเว้าอยู่หน่อยนึงว่า ย่าบ่เชื่อดอกว่าวัฒนาสิเอาผู้หญิงบ้านนอกคอกตื้อแบบนี้มาเฮ็ดลูกเฮ็ดเมีย เพราะว่าสิส่งให้เพิ่นน่ะนะแล้วแม่ล่ำแล้วจังสิเอิ้นบักวัฒนามาเว้า มาเผยอีกเที่ยนึงสิแม่ ย่าบ่เชื่อดอก ว่าวัฒนาสิเอาผู้หญิงบ้านนอกคอกตื้อ ผู้ให้หายแบบนี้มาเฮ็ดนางลูกนางเมียจัดการไปเลยนะคะแม่ย่าค่ะได้เลยลูก อีลิงกังบาบาสังกาพาเข้าในกรุง อีชะนีขาดฝูงมาจ้องดึงเครือกล้วย เห็นผู้ชายกายหน้ากระแสนแล่นเข้ามาใส่ อีนางงามหน้าใหญ่ยื้อขึ้นนะแม่ อีนางงามหน้าใหญ่เทพธิดาป้าอ่อยราคาหน่อยบ่เอา เดินสายปานเดือนเก้าซุ่มมาเฮาเขาเซิงกัน ให้เขาฟันตามงานวัดกะบ่พอใจบ่ เบิดแล้วบ่ซุ่มแถวบ้าน เขตน้ำพองเมืองขอนแก่น จังคอยแลนวุ่นบ่าเข้ามาพี่สู่กรุง ขั้นมึงอยู่บ่ได้คือบ่แลนเขาในกรม ไปเดินสายในกองพันหมู่ทหารให้เขาเซิง มึงมาอย่างแถวนี้ เมียเขามีสวยตระงาน สูเห็นบ่พี่ ลูกสะใภ้คนสวยของกู มึงหัวหาแม่มึงบ่
กูกับหัวหล่อนละสวยมันนะ
เอากูมาสวยมึงไหน
มันก็จางกล้าถาม
อย่ามาเผยโฉมวานเฮ็ดไอวีสิลูกลำเฮือนนี้สิบ่ยังเอ้ยหมู่เว้นเอ้ย กูบ่เสือกันแล้วกัน ว่าวัฒนาสิคั่วเอาผู้หญิงคือจังมึงนี่มาเป็นนางลูกนางเมีย สูอย่ามาใส่ร้ายลูกชายกูนะ แม่นว่าบุษบงลูกหลา
แม่นแล้วค่ะแม่ยาค่ะ
แต่ว่าย่าก็ยังบ่เสือปานใดดอกลูกหลาเรื่องนี้เขาต้องเอิ้นบักวัฒนามาถามให้มันหูเรื่อง
แมนค่ะ
มันไปทางไหนล่ะบักวัฒนา
มึง
ไปอีสม
ไปเอิ้นแม่อีสม
เอิญให้ค่ะพี่หญิงยาค่ะ
กง
คุณพี่วัฒนาค่ะ คุณพี่วัฒนาค่ะ
เสียงนี่เอาไว้ว่าเอียงกันละครับแม่บุษบง
คนละพวก
ได้ละ แม่เสียงนี่เอาไว้ว่าเอียงกันละครับแม่บุษบง
เออ
โอ้จะบะไว้
อีเอิญไหมอีเอิญไหมอีเอิญอีเอิญมาวัฒนาขาวไปอีเนี่ยมันก็แบบพูดอีพีเซิร์นขึ้นมาพี่วัฒนา
ผัวหนูคือกันเนาะ
เอาหมูข่อยแกเนาะ
เออ
เออเวทีมันหน่อย
มันไม่ดีมันหน่อยตัวนี้
เออเพื่อว่ากินแก
แม่ปากกบ
จ๋า
จำปาพากันมาจากไหนนี่บอกให้อยู่เฮียนเฮียนหลังหน่อยพากันเข้ามาอย่างนี้เหรอ
ก็ว่างั้นคุณนาย ให้อีอันนั้นนั่นอีหยังล่ะนั่นน่ะไปเอิ้นมาแม่ค่ะเชีย
แม่ปากกบเอาจังสี่เถอะให้คิดว่า ตอนนี้กำลังซ้อมละคร วัฒนาว่าจังไหนแม่ป้าเรียนไปตามบทเลย
โอ้ค่ะค่ะค่ะซ้อมละครบ่ค่ะ
ซ้อมละครซ้อมละครคิดสว่าทั้งพุ่นเป็นบ้านใหญ่เจ้าเป็นบ้านน้อยให้
พี่วัฒนามาบอกดูแท้นี่มันเรื่องอีหยังกัน อีบ้านนอกนี่มันบอกว่ามันเป็นเมียของพี่วัฒนาน่ะ
บ่แม่นจังสันเด้ครับแม่บ่แม่นจังสันดอก
บอกแม่มาเลยวัฒนาว่าซุ่มนี่มันเป็นผู้ใดมันมาในฐานะอีหยัง
บุษบง อุ้ยมือนัดวัฒนานี่ขี่รถผ่านบขสอยู่ทางผ่านหมอชิดสองไปพ่อกับกลุ่มซุปเนี่ยเขาหลงทางอยู่
บอกมีเหรียญในได้บอกติดขัดขัดในลูก
บัดที่นี่
บอกมีเหรียญในมันบอกติดติดขัดขัด
วัฒนาเลยสงสาร เลยพามาทำเห็นว่าเป็นคนอีสานคือกันแต่เก่าก็เลยพามาอยู่ในบ้านน้ำแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนใส่ก็ได้เนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้
คุณแม่อยากใส่อยากใส่เลย
ติลูก
วัฒนานี่ได้รับมาเป็นคนใส่ซื่อๆดอกครับแม่
ติลูกอุ้ยเห็นบ่ล่ะเห็นบ่เสื้อความยาบ่
เจ้าได้รับบทเป็นคนใส่เด้อคนใส่
เป็นอีหลีบ่ค่ะพี่วัฒนา
คนใส่เออ แม่แม่เหรอล่ะครับอ๋อคุณเมียขา
ถ้าบ่แม่นแล้วก็กูเตะปากมึงนะ ย่าลูกย่า
ห่วย
อีนี่เอาแต่เรื่องจริงมาหลิ
กูไปว่าเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงตัวล่ะ
เป็นคนใส่เขาเป็นคนใส่แม่
โอ้เขาเป็นคนใส่ได้เลยมันบอก
เออ อยากใส่อยากใส่ได้เลย
อีหลาใส่ได้เลยค่ะแม่ยาค่ะดีแล้วลูกหลา
ใส่เลยมันบ่ค่ะ
เอามันไว้เป็นขี่ขาประดับบ้านเพื่อน10 ล้านของเฮาลูกสูสู
ฮะ
ฮะ
ออกหน้าโอ้พี่อ้อมออกกับละออง อันนี้เออผมว่าอยู่จำไม่จำปาจำ
สมพ่อกูจำมันมาได้ เขาก็ถามกูว่าอีจำ
<laughs> ว่าอยู่แล้วว่าต่างหลายซ้อมว่าต่างหลายเสียจำว่าได้จัก
หมอลำแกสินอีกแล้ว
สมพ่อเขาจำมาได้กูก็ถามแต่ว่าอีไหนอีจำหยังก็จำมาได้ โอ้ตอนนั้นยังไม่มีบท ไปแม่อีออง สมพ่อเขาถามกูว่ามึงชื่อหยังกูก็จำมาได้
เนาะแม่เนาะพ่อเคยบอกว่าเจ้าได้รับบทเป็นคนใส่เจ้าจำไปปุ๊บเจ้าก็ใส่เขาเลยบัดนี้
ใส่อยู่บ่
เออใส่ตัวบัดนี้
โอเคมันบ่โอเคที่ว่าใส่แล้ว
เอา เนาะเอา
ดีแล้วเดี๋ยวแม่สิเอาเขาไว้เป็นคนใส่